โอ้โหทำไมมันล่อนแบบแนวดิ่งอย่างนี้เลยวะเนี่ย มันใช่การล่อนจริงไหมเนี่ย เหมือนมันไม่ใช่การล่อนเลยเหมือนมันดิ่งเหมือนมันโดดจ้วงลงไปมากกว่า เออไม่มีหมาด้วยระวัง แล้วก็ ของ โอเค ไฟเบอร์จ๋า หลังจากนี้จะเป็นช่วงที่ผมหาทรัพยากรจากพวกไฟเบอร์แล้วก็ข้าวโพดนะครับ เพราะตรงนี้มันเป็นจุด ฟาร์มพวกไฟเบอร์แล้วก็ ต้นข้าวโพดทั้งหลายแหล่แล้วก็ดินที่ผมขุดออกมาเนี่ยส่วนมากแล้วจะเป็นดินเพาะปลูกผมคิดว่าในอนาคตอาจจะต้องมีการปลูกพืชผักสวนครัวบ้างก็ได้โอเคครับ โอ้เซฟ ที่หลบภัย คาราวานกลุ่มเล็กของกลุ่มผู้ลี้ภัยคินเดิลเวลได้เดินทางมาถึง วันนี้ คงเป็นการเดินทางที่ยาวนานน่าดู ข้าเป็นประเภทที่รับมือกับคนแปลกหน้าไม่เก่ง แต่ตอนนี้ไม่มีเวลาที่ให้คุย สัพเพเหระ ข้าต้องปลีกตัวไปปฏิบัติหน้าที่และทำแผลแม้กระทั่งตอนนี้ คนเราก็ต้องสู้กับความเป็นความตาย น่าเศร้าที่ต้องสูญเสีย คนที่สู้ไม่ไหว เราให้พวกเขาไปพักผ่อนที่ห้องใต้ดินด้านล่าง ขอให้ลมเหนือนำพวกเขาไปสู่ชีวิตหลังความตายด้วยเถิด ถึงกระนั้นก็ยังมีคนหนึ่งที่น่าจะมีชีวิตรอดได้ เขามีแผลลึกที่ขา แต่ไม่น่าใช่แผลฉกรรจ์ ผู้บาดเจ็บที่มีชื่อว่าซาลิม คนขยันยิ้ม เขาบอกว่าเขาเป็นหนี้ชีวิตข้า แต่ข้าว่าโชคเข้าข้างเขามากกว่า โอ้โห นี่เป็นหมู่บ้านของซาลิมเหรอ แล้วซาลิมก็ไปตายตรงนั้นน่ะนะ ไอ้คนที่เรา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเหี้ยไม่งมีติดเครื่องด้วย โอ้โหผมบอกไม่ได้ มีติดเครื่องใส่ผมด้วยเมื่อกี้ ผีกับเกลือเป็นอะไรที่เข้ากันเนาะ เป็นไปไม่ได้หรอกผีกับเกลือจะอยู่ด้วยกันเนี่ย ฤดูกาลใหม่ กลุ่มผู้มาเยือนที่มาใหม่ไม่ปล่อยเวลาให้เสียเปล่า และลงมือก่อสร้างทันที ความตั้งใจของพวกเขานั้นน่าประทับใจยิ่งนัก ซาลิมบอกว่าสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์แห่งเปลวเพลิง คือสิ่งที่พวกเขากำลังจะสร้าง บางทีซาลิมยืนกรานขอให้ข้าพักอยู่ใกล้กองคาราวานที่รอบกองไฟ พวกเขาพูดคุยกันเรื่องบ้านผืนทราย และหายนะที่กำลังคืบคลานเข้ามาเต็มไปด้วยความโศกเศร้าทั้งนั้น ซาลิมบอกข้าเป็นเหมือนดอกแคมโฟดิสที่เป็นสัญญาณแรกของฤดูใบไม้ผลิเขาเป็นตาทึ่มแต่ก็น่ารักดี ใช่จริงๆด้วย นั่นแหละไอสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งเปลวเพลิง แปลว่า เรา เรามี ทางลงไปข้างล่าง เราไอ้ที่เราไปเอาศพมานั่นก็คือศพของซาลิมกับไอ้นี่ไงที่มันพยายามไปหาที่ปลอดภัย เฮ้ย โอ้ เวทเพลิง โย โคตรเท่เลย งั้นอีกทางหนึ่งก็ต้องมี ไม่เสียงตัวอะไรเดินต่อแต่ต่อแต่ข้างล่างเต็มเลยวะน่ะ เดี๋ยวผมขออ่านนี่ก่อนแล้วกันนะ เท้าข้างหนึ่งในหลุมศพ วันนี้เราฝังศพไปอีกคนช่างน่าสงสารนัก เดินทางมาตั้งไกลแสวงหาที่ให้ได้หยุดพัก แต่พบเพียงแค่ซากปรักหักพังและเศษซาก อีกเดี๋ยวโบสถ์แห่งนี้ก็น่าจะพังลงมาแน่เฮเลนเองก็พูดแบบนั้น สายลมพัดเข้ามาถึงในห้องโบสถ์ของเราทุกคืนอย่างแรงกล้าหลังคาก็ถูกพัดทลายไม่เหลือซาก และเรามัวยุ่งอยู่กับการดูแลคนในคาราวานจนไม่มีเวลาไปปะหลังคา แต่ยังไงซะเราก็ต้องอยู่ที่นี่ต่อ เราต้องการที่นี่และแทบจะหาที่พักอื่นไม่ได้อีกแล้ว การฝังคนพเนจรเหล่านี้ถัดจากเครื่องรางและสิ่งประดิษฐ์ต่างๆทำให้ข้ารู้สึกไม่เหมาะสม แต่เฮเลนพูดถูกบางทีสมัยเก่าอาจต้องหลีกทางให้กับขนบธรรมเนียมและพิธีกรรมสมัยใหม่บ้าง มี ศพอยู่ในนี้โว้ย <laughs> ออกมาไม่ได้ละสิแน่จริงก็ออกมาได้ ออกมา เปิดไม่ได้ด้วย โอ้โหเยอะนะเนี่ย ถ้าเกิดมันออกมาทีผมตายแน่ๆโอ้ สมบัติ โอ้โหคาเวทเยี่ยม โคตรเท่เลย งั้นผมใส่อันใหม่นี้แทนก็ได้ สวมใส่ โอเคเนี่ยลูกไฟ อ่ะเฮ้ย เฮ้ยไหนออกมาไม่ได้ไม่ใช่เหรอ ต้องกับดักเหรอพอเปิดหลุมศพปุ๊บประตูเปิดปั๊บเลย ไอ้ คลิปของแล้ว เฮ้ยเสียง โอ้โห แรงแรงแรง ทีเดียวจอดเลย <laughs> กับดักก็มาเหอะไม่กลัวอะไรทั้งนั้นละตามใดที่เรามีเวทไฟ มาเลยบุ้ม <laughs> มานาหมดสวยละเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้กินหรอกจ้า โครงกระดูกจะมาสู้อะไรกับคนมีเนื้อมีหนังได้ แม่ หรือมา น่าจะไม่มีของเหลือแล้วล่ะมั้ง แต่ความโลภนี่แหละที่จะทำผมตายเมื่อกี้ดันไปเปิดกล่องสมบัติซะงั้นนะ แต่มันก็คุ้มนะได้คาถาเวทสีม่วงนี้มา คุ้มจัดๆเลย ผมว่าในเมืองนี้มันต้องมีของอะไรบางอย่างซ่อนอยู่อีกแน่ๆเลยไปเราเริ่มหาเลยดีกว่า ต่อไปก็คือการค้นหาทรัพยากรและใช้คำว่าหาไม่ได้หรอกผมใช้คำว่าพังทุกอย่างและก็เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้ามากกว่าแต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่านั่นคือทั้งหมดแล้วก็เป็นผลผลิตและผลตอบแทนที่เราจะสามารถนำไปใช้ในอนาคตได้อย่างดีเลยทั้งเศษไม้ทั้งไม้และเหล็กตะปูทุกอย่างเก็บมาหมดรวมถึงน้ำผึ้งและก็น้ำที่มีอย่างมหาศาล รวมถึงการเล่นอะไรปัญญาอ่อนตามสไตล์ของผมนะ สิเป็นยา <laughs> จะถ่ายมาทำไมวะเนี่ย เฮ้ยแล้วทำไมมันถึงเหมือนค่ายโจรเลยวะ ผมรู้สึกแปลกๆแล้ว เพราะอย่างไอตอนที่ว่าเราไปเอาไอ้ผู้หญิงนั้นมันก็มีพวกกูก้าอุ๊ยนั่นไงใช่จริงๆด้วยค่ายโจร โว้ยโหยิงระเบิด ผมได้ยินเสียงระเบิดมา เวรกรรม เฮ้ยทำไมตัวยิงระเบิดมันเยอะจังอะ โอ้โห ได้ระเบิดด้วย เฮ้ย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 มีโคลนแบบนี้ต้องโคลนสีโคลนมันน่าเกลียดมากเลยโอ้โหมีกล่องด้วยแต่คุ้มผมรู้สึกว่าคุ้มมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเกือบไปแล้ว ผมว่าผมแวะไปอัพสายดาบมาก่อนชั่วคราวดีไหมเนี่ยเวรกรรม มันแรงมากเลยอะ ซ่อมก่อนซ่อมก่อนอาวุธผมจะพังแล้ว <laughs> ขอโทษที่ต้องซ่อมตรงตูดนะครับ รู้สึกแปลกๆไงไม่รู้โอ้ย เอาก็เอา เดี๋ยวผมต้อง แวะเวียน แถวนี้ก่อน โอเค จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่สายลอบฆ่าแน่เลยเพราะมันมีด้านบนมาเล็งก่อนแล้วก็โจมตีจากด้านหลังน่าจะเป็นพวกสาย stealth โอเค โอ้โหมีจุดให้ขึ้นมา stealth แบบนี้ด้วย แจบแมวโอ้โหเนี่ยใช่เลยเนี่ยให้มา stealth ให้แอบอยู่ข้างหลังแล้วก็เข้าไป stealth เหมือนมันแอบเอื้อมหน่วยสาย stealth หน่อยนึงนะ แต่เราไม่อะเราบุกเข้าไปตรงๆนั่นแหละ นี่ไง เอาสิ เฮ้ยด้านบนมีตัวธนู ตัดเลย กดไป เฮ้ยผมตกใจหมดเลยเมื่อกี้ใจหายวูบเลย มา เรียบร้อยจ้า เฮ้ย เกือบไปแล้ว เกือบตาย มัวแต่เก็บของ ตายหาว แล้ว หมดแล้วมั้งเนี่ย ผมคิดว่าผมน่าจะไม่พลาดอะไรแล้ว เฮ้ออา โอ้โหการตะปีนบันไดแบบ The Flash <laughs> อยู่ไหนอะ ผมมาทางนี้นะโอ้ยนี่ถูกแล้วแหละ มีหีบสมบัติลับซ่อนอยู่ จะเก็บไว้ทำไมกับอีแค่ลูกระเบิดลูกเดียวเนี่ยหืม ข้างในนั้นมีไอหัวนั้นอยู่ ให้ผู้คุมหญิงหรือเปล่าวะเนี่ยมันใส่หัวแบบนั้นอะ เฮ้ย ผมอยากเคลียร์ด้านบนก่อน ขอไอตัวด้านบนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันจะเป็นภัยพิบัติทีหลังเอา นี่หรือเปล่าผู้คุมหญิงหัวมันแต่มันเหมือนไม่ใช่ผู้หญิงอะ ไม่ได้ ย่อยเลย บ่นอะไรแล้ว เบบกัมบากาสเดกัมบากิชี ไม่เข้าใจ เจ้าบ่นภาษาอะไร เฮ้ยเดี๋ยวหนึ่งนะ มันไม่มี <laughs> ไม่มีของไม่มีกล่องอะไรมากกว่านี้เลยกล่องอยู่ข้างนอกเนี่ยนะ โอ้โหตอนแรกผมพูดว่าคุ้มแต่ตอนนี้โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงแต่ตอนโอ้โหเยอะว่ะ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกมันไม่คุ้มแล้วนี่ หรือว่าหัวมันมีโอกาสแบบ หรือเปล่า นี่ เรียบร้อย หัวมีโอกาส drop สินะ ไม่มี เวรกรรม แต่ผ่านศึกสมรภูมิมาได้ ก็รู้สึกสบายใจอยู่หรอก มาแล้วนักเล่นแร่แปรธาตุว้าวขอบคุณครับเดี๋ยวเราต้องไปอัญเชิญมาแล้วผมอยากจะรู้ว่ามันมีของอะไรบ้าง แล้วลูกธนูผมจะเก็บมาทำไมล่ะเนี่ย อืม ไม่มีอะไรเลย แล้วก็โอ่งทั้งหลาย ตายหองหมดแล้ว หมดแล้วมาก หมดแล้วเหรอ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปแล้วก็ดูของต่างๆ อะไรต่างๆ แล้วก็ แต่ว่าผมว่าไปเช็คโอบิลิกหน่อยก็ดีนะ นี่ไง ไหนๆมันก็เป็นทางผ่านกลับอยู่แล้ว มันน่าจะอยู่ทางนี้แหละ ไม่น่าไกลอะไรขนาดนั้น อยู่ข้างล่างเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ในนี้เหรอ ไม่ใช่แล้ว โอเค ล่วงแล้ว เหมือน พวกมันจะแพ้น้ำแข็งนะ เพราะตอนนั้นผมยิงกระสุนน้ำแข็งใส่มันแล้วมันบอกอันนี้ แต่ทำไมอันนี้มันถึงบอกต้านทาน ได้ผล ใช่จริงด้วย แพ้ความหนาวเย็นเหรอจ๊ะ เฮ้ย เกือบไปแล้ว พวกมึงเที่ยวเชียงใหม่ไม่ได้นะ เชียงใหม่หนาวมาก <laughs> โอ้โห แต่ในนี้มันน่าจะหนาวกว่าบ้านเรานะ หนาวกว่าเยอะเลย เพราะมัน โอ้นี่ไงกล่องทอง โอ้ขอบคุณ เดี๋ยว ผมมีลางสังหรณ์ว่าผมจะได้ธนูอีกแล้วมั้งเนี่ย โอ้ย ไม่ใช่ธนู แต่มันคือดาบ ว้าว ทำไม รู้สึกว่าอยากเล่นสายดาบซะแล้ว เล่นสายดาบซะแล้ว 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 ผมกดผิด ผมกดผิด ผม กดผิด ผม อยากจะเอาไปไว้ ผมเขาว่าผมจะกดใช้อ่ะ เหมือนแบบไอ้พวกเนี้ยมันจะมีสวมใส่ใช่ไหม ผมก็นึกว่าดาบมันกดสวมใส่ได้ ก็ไปกดย่อยเลย มันติดมือไม่เจ๊ มีปุ่มอันดูให้ผมกดไหม เล่นสายดาบซะแล้วเล่นสายดาบซะแล้ว อันดู ไม่ ไม่นะ โอ้ย โอ้ช่างมันเถอะ เดี๋ยวก็คงมีไปละมั้งนะ เออ เฮ้ยมันอยู่ด้านบนหรือเปล่าวะ มันเหมือนมันอยู่ด้านบนเลยอะ ใช่ใช่มันอยู่ด้านบน อุ้ยเฮ้ยโดดโดดขึ้นไป โดดขึ้นไปโดดขึ้นไปเฮ้ย โดดไปอ้าว มีทางขึ้นดีๆก็ไม่ ขึ้นจะไปขึ้นมาในตรงยากๆแล้วแหละ เคยมีอนิเมะเรื่องหนึ่งสอนผมไว้บางทีคนเราก็ต้องหาเรื่องยากๆกับตัว <laughs> อันนี้ มันคนละเรื่องกันเลย อยู่ตรงไหนวะ อืม นี่ไงเจอแล้ว สวัสดีครับคุณโอบิลิกโอ้โหโคตรเท่เลย เป็นเสาจารึกโบราณเหรอ ไป เราไปอ่านข้อมูลกันอันนี้คือ โอ้มีรองเท้านักพเนจร โอเค ใส่เลย แล้วก็ เหนื่อย ตอนที่ยังเป็นเด็กเราคง แกล้งทำเป็นอ่านมัน คืออะไรวะ แต่ตอนนี้เสาโอบิลิกซ่อนความจริงเกี่ยวกับตัวมันไว้ ข้ามันโง่เองที่คิดว่าหาวิธีแก้ปัญหาได้ที่นี่แต่ไม่มีผู้ใดรับฟังคำสวดภาวนาของข้าและข้าก็เหนื่อยจะแย่แล้วอยากจะให้ พี่มาอยู่เคียงข้างข้าเหลือเกินยกโทษให้ข้าด้วย เฟรเทอร์เฟรเทอร์ อะไรเสาโอเบลิกคืออะไร ในโลกที่ถูกลิขิตให้พังทลายมนุษย์จะต้อง วางวายวางวายคืออะไรวะ มนุษย์จะต้องวางวายเช่นเดียวกับสิ่งมีชีวิตทั่วไอสิ่งมีชีวิตทั้งปวงดวงแสงของสรรพชีวิต จะริบหรี่และดับสูญ หาได้รับ สัมพันธ์จากเปลวเพลิงอันเป็นนิรันดร์ ไร้ซึ่งความหมายและเป็นเพียงอนุภาคที่เล็กแสนเล็กเมื่อเผชิญหน้ากับเปลวเพลิง กระจ่างแจ้งที่ พราวแพรวชั่วกาลนาน แปรผันเป็นธุลีส่วนพวกเรานี่กลายเป็น ส่วนพวกเรานี่ คือมันทับกันไปแล้วอ่ะส่วนพวกเรานี่กลายเป็นไฟ นี่คือวงจรอันไร้จุดจบสิ้นแห่งหายนะ ความอลหม่าน ภาษามึงอ่านยากมากเลยไอ้เหี้ยกูยิ่งภาษาไทยเกรด4อยู่ ช่วยกูทีเถอะขอร้อง เออ ผมเหนื่อยใจนะบางทีเอาภาษาเกมอะบางทีเกมมันก็ยังจะแบบแปลแปลกๆแล้วอะแล้วมันก็ยังจะมาใช้ศัพท์ยากๆอีกโอ้ย แล้วประเด็นคือผมแบบเป็นคนที่แบบ อ่านหนังสือน้อยน้อยน้อยจัดๆเลย ก็คือตอนเด็กๆอ่ะผมเป็นคนที่แบบมีปมถูกปะมีปมกันเรียนเกี่ยวกับเรื่องหนังสือเนี่ยแหละผมเพิ่งมาอ่านหนังสือได้สักประมาณตอนอยู่ป.6 มั้ง อ่ะมันมีช่วงหนึ่งอ่ะตอนอนุบาล เลย มัน ตอนอนุบาลขึ้นป.1 พอผมขึ้นป.1 มาทุกคนในห้องอ่ะอ่านได้สะกดได้กันเกือบหมดแล้วอ่ะและทีนี้แบบครูอ่ะบอกว่าอ่ะทุกคนอ่านนะอ่ะทุกคนก็อ่านกันแบบพ้องเพรียงเรียงกันเลยว่าเออตรงนี้อ่านได้อะไรได้แต่แบบผมคือแบบ อะไรวะทุกคนอ่านอะไรกันวะแล้วไอ้นี่มันอ่านว่าอะไรวะคือเออเข้าใจไหมคือแบบผมเป็นลูกแบบไม่ใช่ลูกคนมีกระตังอะไรขนาดนั้นแม่ผมก็ไม่ได้เรียนหนังสือส่วนพ่อผมก็ไปทำงานอยู่ที่อื่นอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบ แล้วแม่ก็แบบไม่ได้สอนเพราะว่าเขาสอนไม่ได้นะเขาอ่านหนังสือไม่ค่อยออกอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบ ทำอะไรไม่เป็นทำอะไรไม่ถูกแล้วก็ครูก็แบบ อ่านนะนักเรียนคือโรงเรียนอ่ะเขาแบบ สร้างมาเพื่อแบบให้สอนเด็กให้อะไรเด็กใช่ป่ะแต่ผมคิดว่าเออถ้าไปโรงเรียนแม่ผมก็คิดว่าผมไปโรงเรียนแล้วครูจะสอนอ่านสอนอะไรแต่ มันไม่สอนเว้ยมันเปิดมามันให้เด็กอ่านเลยแล้วก็คือแบบ กูอ่านไม่ออก <laughs> อ่านไม่ออกผมเพิ่งมาอ่านได้ตอนป.6 มันเลยทำให้ผมแบบเป็นรู้สึกแบบว่า เกลียดการอ่านหนังสือไปโดยปริยายและที่ผมอ่านออกก็เป็นเพราะครูตอนป.6 เขาจ้ำจี้จ้ำไชให้ผมอ่านให้ผมอ่านวันละ5บรรทัดคือตอนเที่ยงอ่ะ คนอื่นไปกินข้าวกันเสร็จแล้วใช่ไหมเขาก็จะให้ผมแบบว่า ไปหาครูนะแล้วก็บอกว่าอ่ะเธออ่านตรงนี้นะ5บรรทัดอ่านให้ครูฟังด้วยแล้วก็พออ่านอ่านอ่านได้สักพักหนึ่ง เขาก็จะบอกว่าจำได้บ้างไหมแล้วเขาก็จะให้ผมอ่านซ้ำอีกทีหนึ่งเพื่อให้รู้ว่าเออคำนี้มันหมายความว่าอะไรผมอ่านไม่ออกหรอกแต่ผมจำได้ว่าเอออันนี้มันว่าอะไรอย่างเนี่ยอย่างดาบโหยหวนใช่ไหมอย่างผมจะสะกดดออาบอเงี้ยผมจะไม่อ่านดาบแล้วผมจะอ่านดาบ อ่านเป็นดาบไปเลยอย่างเงี้ยแล้วนี่เขาบอกว่าคำนี้แปลว่าดาบแล้วผมเห็นตอนเด็กสระอาบอใบไม้เงี้ยผมก็จะจำได้ว่าเออไอ้เหี้ยเนี่ยคือคำว่าดาบนะมันต้องจำแต่ละตัวไปอะว่ามันคืออะไรอะไรแบบมันไม่ได้สะกดเอาอะ เจ้ารับดาบโหยหวนมาเหรือข้าตีมันขึ้นมาให้นางก่อนที่นางจะจากไป จากข้าไปก็ได้ เจ้าใช้มันแทนนางได้ แท่ง ให้ทะลุแทงให้ทะลุใจกลางชาวเลยบุตรแห่งเพลิงมันเป็นสิ่งที่บุตรสาวของข้าคงต้องการอ๋อเป็นของลูกสาวนางเหรอผมขอโทษลุงผมขอโทษผมอยากยกมือไหว้ลุงมากเลยกูย่อยไปแล้วกูขอโทษ <laughs> มึงตีอีกได้ไหม ตีอีกได้ไหมขอดูหน่อยได้ไหม เวรกรรมแล้วเดี๋ยวของที่มันให้เราตีก็จะมีแต่ของโง่ๆแบบเนี้ยแต่มาตีของให้ลูกสาวมันดูดิเป็นดาวโคตรเท่เลย อืม นั่นแหละเดี๋ยวผมมาพูดต่อแล้วนี่พอเปิดมาใช่ไหมพอขึ้นมามหนึ่งอ่ะ พอผมเริ่มอ่านได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอ่านได้คือผมเป็นพวกชอบอ่านมังงะและไอ้สมัยก่อนมันจะมีการ์ตูนแก๊กการ์ตูนแก๊กที่แบบ อยู่ในแบบ อินอะไรสักอย่างหนึ่งอะในอินอ่ะร้านในอินที่แบบว่าขายหนังสือขายการ์ตูนอะไรเงี้ยเออเขาก็จะมีการ์ตูนแบบไอ้พวกแบบสำรวจโลกอะไรเงี้ยอ่ะแม่แพ่ผมก็จะซื้อมาให้ไอ้เรื่องแรกผมจำได้เลยไอ้เรื่องแมลงโลกแมลงเล็กๆอะไรสักอย่างเนี่ยที่แบบว่าตัวหลักอ่ะมันหดตัวไปแล้วมันก็จะไปเจอกับแมลงตัวใหญ่มันก็จะให้พวกความรู้ความอะไรผมรู้สึกว่าผมชอบภาพการ์ตูนมากแล้วผมก็เลยนั่งอ่านแล้วแบบมันก็เลยแบบ รู้สึกว่าแบบ เออฉันรักการอ่านหนังสือขึ้นมาหน่อยหนึ่งด้วยการ์ตูนน่ะที่ไม่ใช่ด้วยครู ที่แบบที่เขาจะพยายามสอนเราอะแต่รักด้วยการ์ตูนน่ะ แล้วก็มีครูมาบอกว่าเออติดการ์ตูนติดอะไรเงี้ยจะกลายเป็นเด็กไม่ดีจะกลายเป็นเด็กอย่างนั้นอย่างนี้แบบคือครูเอาอะไรมาพูดแบบ ผมอ่านหนังสือได้ เพราะ มีครูตอนป.6 แล้วก็กับหนังสือการ์ตูนที่ทำให้ผมอยากอ่านน่ะ ไม่ใช่ครูตอนป.1ที่แบบมึงคอยให้กูแบบเปิดมาก็อ่านเลยแล้วก็แบบไม่ได้สอนอะไรกูสักนิด แล้วก็พออ่านไม่ได้ก็มาบอกว่าแบบไม่ทันเพื่อนว่าเป็นเด็กเด็กออทิสติกผมโดนครูบอกว่าเป็นเด็กออทิสติกแล้วก็โดนเพื่อนรังเกียจจนแบบว่าขโมยเงินในกระเป๋าตัวเองเอามายัดในกระเป๋าผมแล้วก็บอกผมเป็นคนขโมยทั้งที่ผม ไปนั่งกินข้าวอ่ะผมไปนั่งกินข้าวอยู่ที่ ผมไปนั่งกินข้าวอยู่ที่แบบโรงอาหารแล้วผมกลับมาเงี้ยโดนหลายอย่างมากตอนนั้นน่ะก็คือเป็นเพราะว่าผมอ่านหนังสือไม่ออกแล้วก็แบบเรียนตามเพื่อนไม่ทันเงี้ย นั่นแหละคือแบบโรงเรียนน่ะมันมีอะไรที่แบบผมรู้สึกว่าโรงเรียนน่ะสำหรับความคิดผมนะอันนี้แค่ความคิดผมนะโรงเรียนแม่งเป็นอะไรที่ บัดซบมากๆทำให้ผมเกลียดการเข้าโรงเรียนเกลียดการอะไรแต่ว่าพอโตมาก็ทำให้ผมรู้ว่า บางทีเรียนมันก็สนุกดีนะ แค่นั้นแหละ ถ้าเกิดเจอครูดีๆครูที่สอนอย่างครูที่อะไรอ่ะผมโตมาแบบเหมือนว่ากูใช้กรรมตอนเด็กจนหมดแล้วโตมากูเลยมีบุญนะกูเลยได้มาเจอครูดี 3-4 คนนี้เลยทำให้แบบว่าอ่ะกูได้แบบได้เจออะไรที่ดีๆมากขึ้นอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบ ก็ถือว่าดีไปถือว่าตอนเด็กๆใช้กรรมไปแล้วกันที่ไปเจออะไรแบบนั้น อ่ะโอเคผมนอกเรื่องมาเยอะแล้วแล้วต่อไปผมจะทำอะไรต่อ มี เพราะฉะนั้นมึงจำไว้ไอ้ quest โอบิลิกมึงพยายามจะเอาศัพท์ยากๆไว้ให้กูอ่านไอ้เวรกูยิ่งอ่านไม่ค่อยอยากจะถูกเลย แม่ศัพท์ยากไม่พอแล้วแม่ ตัวหนังสือมันจมมาเห็นไหมอย่างที่มั่นอย่างเงี้ยไม่เอกมันหายไปแล้วเนี่ย นักล่าสัตว์ โอเคผมว่าเดี๋ยวเราจะต้องได้มาอัปเกรดเพิงแล้วก็ ตำแหน่งเหมืองเกลือเอ้าเรายังไม่ได้ไปเจอเลยนี่ว่าตำแหน่งเหมืองเกลือมันอยู่ตรงไหนอะ นี่ มันอยู่ตรงนั้น อาเวแล้วเราไปไหนเนี่ย ที่ซ่อนของผู้ก่อกวยทุกสรรพสิ่งอันนี้เราไปจัดการเรียบร้อยแล้วเหรอ อ้าว ไม่รู้ตัวเลยครับจริงจังนะ ผมไม่รู้ตัวเลยอะ นึกจะไปก็ไปนึกจะนี้ก็นี่ โอเคงั้น ก็ ผมต้องเอาไอ้นักเวทออกมาก่อนใช่ไหม ได้ ออกมาสิออกมา มา แล้วผมเอาไปเก็บไว้ตรงไหนวะเอาไปข้างนอกดิใช่ ออกมาจ้า นี่ไง โอเค เอาลงนี่แหละ ช่างไม้ เอาผมไม่ได้อ่านเลยผมกด skip อย่างเดียวเลย แล้วก็มันจะให้ quest ใหม่มาถ้าเกิดเราคุยตรงนั้นที่เราได้มาเมื่อกี้คือคาถานิรันดร์ อะไรคือคาถานิรันดร์วะ เดี๋ยวเอาไว้คุยกันอีกทีหนึ่ง มัน ที่เราได้มาเมื่อกี้คือคาถานิรันดร์แล้วก็ช่วยเหลือช่างไม้อู้นี่ไงนักเล่นแร่แปรธาตุ โอเคโอเคเดี๋ยวเราจะต้องไปช่วยเหลือช่างไม้ งั้นทีนี้ผมก็ได้จัดแต่งเฟอร์นิเจอร์เปลี่ยนรูปลักษณ์บ้านแล้วโอเคงั้นเดี๋ยว part หน้าผมจะไปช่วยเหลือช่างไม้แล้วก็จะทำการแต่งบ้านใหม่แต่ว่าแต่งบ้านใหม่ผมก็ต้องตัดอยู่ดีแหละผมจะเปลี่ยนทุกอย่าง ให้มันอลามม้ากว่าเดิมแล้วก็ ส่วนเสบียงอ่ะ ไอ้ส่วนสบายความสบายผมจะให้เป็นสักเลเวลสูงๆหน่อยเพราะว่าผมจะค่อนข้างอยากจะให้แบบเวลามันพักพอเวลาความสบายมันยิ่งขึ้นสูงเวลาสูงสุดในการพักมันก็จะมากขึ้นแล้วมันจะให้ทำให้เราใช้ stamina สูงสุดได้มากขึ้นด้วย ผมคิดว่าอันนั้นน่าจะคุ้มดีโอเคอันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาละผมว่าเราจบ part ไว้แค่นี้กันก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าบ๊ายบายครับนี่ทุกตัวโบกมือให้เลยแบบบ๊ายบาย